สวัสดีค่ะ ช่องเลอเอวาโลชั่นโกโก้บำรุงผิวกายนะคะ วันนี้นะคะหมูจะมาทำคลิปนะคะ เกี่ยวกับคำถามนะคะที่เกี่ยวกับการพิมพ์ใบปะหน้าพัสดุนะคะ part ที่ 2 แล้วนะคะ ก็เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะก็จะมีทั้งหมด 7 ข้อด้วยกันนะคะ ซึ่ง 7 ข้อนี้นะคะก็ไปรวบรวมมาให้อีกนะคะ เป็นรอบที่ 2 ก็เลยมาเป็น part 2สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็เป็นคำถามที่เพื่อนๆนะคะ ก็ถามกันเข้ามานะคะ หมูก็เลยคิดว่าคำถามนี้นะคะ ก็น่าจะเป็นประโยชน์กับผู้ที่กำลังเริ่มขายใน Shopee หรือใครที่กำลังมีปัญหานี้อยู่ก็มาดูคลิปนี้เป็นแนวทางกันได้เลยนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ข้อแรกเลยค่ะ ข้อแรกนะคะ การพิมพ์ใบปะหน้าพัสดุนะคะ แบบเต็มกับแบบไม่เต็มนะคะจำเป็นไหมนะคะว่าจะต้องพิมพ์แบบใหญ่ก็คือเป็นแบบข้อมูลครบนะคะ ถ้าอย่างสมมติว่าการพิมพ์ใบปะหน้าแบบใหญ่ ส่วนใหญ่นะคะก็จะเป็นจากการที่เราพิมพ์ออกมาจากทางคอมก็จะเป็นใหญ่แบบนี้เลยใช่ไหมคะ ซึ่งจริงๆเราจะพิมพ์ใหญ่หรือเราพิมพ์เล็กก็ได้ ส่วนพิมพ์เล็กนะคะ การพิมพ์ใบปะหน้าแบบเล็กนะคะ ก็อย่างเช่นการปริ้นออกมาจากเครื่อง p a r i p a g e นะคะ ส่วนใหญ่ก็จะแคป เอาแค่ตรงส่วนที่เป็นตรงกรรไกรนะคะ ก็เอาแค่เป็นส่วนของรายละเอียดของผู้ซื้อเท่านั้นก็สามารถทำได้นะคะ เพราะว่าถามว่าทำไม 1. ถ้าสมมติว่าเราขายสินค้าที่เกี่ยวกับสินค้าที่เช่นเราขายทอง ขายของแบรนด์เนมหรือว่าขายของมีค่าขายเพชรอะไรแบบนี้นะคะ ถ้าเกิดส่วนใหญ่นะคะถ้าเป็นร้านค้าประมาณนี้นะคะ เขาจะตัดที่เป็นส่วนรายละเอียดสินค้าออกนะคะ เพื่อความปลอดภัยของผู้ซื้อเราก็จะได้ไม่ถูกแบบโอกาสเปิดแกะกล่องนะคะ จะได้ไม่ถูกแบบกรีดกล่องด้วย ถ้าเกิดว่าเขาระบุ สินค้านะคะ แล้วก็ส่วนใหญ่นะคะ เท่าที่หมูสังเกต ร้านที่เป็นร้านทองหรือร้านเครื่องประดับแบบนี้นะคะ ตรงชื่อร้านค้าเขาจะเป็นชื่ออื่นนะคะ ก็เพื่อความปลอดภัยของลูกค้าอีกเช่นเดียวกัน ตรงนี้ก็แล้วแต่เลยนะคะ เพราะว่าอย่างถ้าเกิดก็แล้วแต่วัตถุประสงค์ของแต่ละท่านด้วยอะถ้าเกิดพิมพ์ใบเล็กนะอะถ้าเกิดพิมพ์ใบเล็กก็จะแบบอย่างเช่น ร้านขายเครื่องประดับหรือว่าร้านไหนที่ไม่อยากให้ใครรู้ว่าเราขายสินค้าอะไรก็สามารถตัดส่วนสินค้าออกไปนะคะ ส่วนที่จะตัดออกนะคะ ก็จะอยู่ในช่วงที่เป็นรอยประรูปกรรไกรเท่านั้นเลยนะคะ แต่ถ้าเกิดร้านไหนจะพิมพ์ใบเต็มใบใหญ่ ไม่ซีเรียสเรื่องสินค้าก็สามารถพิมพ์ได้อย่างหมูนะคะ ถ้าเกิดหมูขายโลชั่นโกโก้อันนี้ ถ้าเกิดหมูจะปริ้นผ่านทางคอม หมูก็เลือกแบบว่าหมูก็พิมพ์ใบปะหน้าแบบเต็มมาเลย เพราะว่าเวลาเรากดจัดส่งแบบชุด ก็คือปริ้นใบหนึ่งมาหลายออเดอร์มันก็จะสะดวกนะคะ ตรงนี้ก็แล้วแต่เลย แต่ว่าเอาเป็นว่าไม่ว่าจะพิมพ์ใบเล็กใบใหญ่ ครึ่งหนึ่งพิมพ์ได้หมดเลยครึ่งตรงนี้นะคะก็คือครึ่งแผ่นของใบปะหน้า ตัดตรงที่เป็นรูปปะกรรไกร เท่านั้นเลยทำได้นะคะ ต่อมาข้อที่2นะคะ วิธีสังเกต drop off หรือว่า pick up นะคะโอเค วิธีการสังเกตนะคะ ไม่ว่าจะเป็นผู้ซื้อหรือผู้รับกำลังดูอยู่ ตรงใบปะหน้าพัสดุนะคะ เขาจะมีหัวมุมค่ะ ถ้าเกิดร้านไหนส่งแบบ drop off เขาก็จะขึ้นเลยว่า drop off ถ้าเป็นแบบ pick up ก็คือเป็นการนัดรถมารับสินค้าที่บ้านก็จะขึ้นเป็น pick up ตรงนี้เลยค่ะ อีกอย่างหนึ่งนะคะ ก็เป็นการสำหรับในฐานะผู้ขาย หรือในกรณีที่เราปริ้นมาแล้ว แล้วมันก็จะเป็นการ recheck ให้เราค่ะว่าอย่างสมมติว่าเราจะไป drop off ว่าเราไปเผลอกดนัดรับสินค้าหรือเปล่าก็เป็นการเช็คด้วยนะคะ ประมาณนี้เลยนะคะเขาก็จะขึ้นที่หัวใบปะหน้าให้เลยจ้า ข้อที่ 3 นะคะ วิธีนัดรถมารับสินค้าที่บ้านนะคะ หรือว่า pick up นะคะ การนัดรถมารับสินค้าที่บ้านของในระบบ Shopee นะ ซึ่งเนื่องจากว่ามันจะมีหลายขนส่งเรานะคะ 1 เราต้องทราบก่อนว่าเราได้ขนส่งอันไหนของ Shopee 2 เราต้องโทรไปเช็คขนส่งนั้นก่อนว่าเขาตัดรอบกี่โมง สมมุติอย่างสมมติ Shopee Express หมูจำไม่ได้ว่าเขาตัดรอบ 8 โมงหรือ 9 โมง อย่างสมมติว่าถ้าเกิด Shopee Express เขาตัดรอบ 8 โมงที่รถมานัดรับ ถ้าเกิดเรากดพิมพ์ใบปะหน้าก่อน 8 โมง ก็จะทันรอบที่รถจะเข้ามารับเราในวันนี้ แต่ถ้าสมมติว่าเรากดพิมพ์ใบปะหน้าพัสดุ แล้วเลือกรับแบบนัดรับสินค้านะคะ ถ้าเรากดพิมพ์ใบปะหน้าหลัง 8 โมง เราจะได้รอบที่รถมารับเป็นวันรุ่งขึ้น ถ้าเป็นของเคอรี่จะไม่ได้ว่า 9 โมงหรือ 10 โมง เพราะฉะนั้นนะคะ แต่ละขนส่งเวลาอาจจะแตกต่างกันไป แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ ก็ควรจะโทรถามทางขนส่งให้ชัวร์ให้แน่ใจเกี่ยวกับเรื่องของรอบเวลาการตัดรอบเกี่ยวกับการนัดรับสินค้านะคะ เอาให้ชัวร์ก่อนนะคะ จากนั้นก็ พอเรารู้รอบเวลาของรถแล้วนะคะ ถ้าสมมติว่าเราจะมาพิมพ์ใบปะหน้าพอลูกค้าสั่งมาปุ๊บเราจะมาพิมพ์ใบปะหน้า ทีเนี้ยเราจะรู้แล้วว่าวันเนี้ยรอบรถเราทันไม่ทัน หรือว่าเราจะรอส่งพรุ่งนี้ถ้าเกิดเรารีบเราอาจจะเลือกไป drop off ก่อนก็ได้นะคะ ตรงนี้ก็ต้องไปโทรถามขนส่งนั้นๆดูนะคะ ข้อที่ 4 ค่ะ อัปเดตปลายทางไปรษณีย์นะคะ ขออัปเดตจากคลิปพิมพ์ใบปะหน้าคลิปแรก part 1นะคะ ก็คือ ตอนนี้นะคะไปรษณีย์นะคะเขามีเป็น เปิดระบบปลายทางแล้วตอนแรกนะคะ ปลายทางเนี่ยจะได้เฉพาะระบบขนส่ง standard ใช่ไหมคะ ก็เช่น Kerry Shopee Express ประมาณนี้ แต่ในณปัจจุบันนะคะไปรษณีย์เปิดรับระบบปลายทางแล้วนะคะ แต่จะเป็นของ EMS เท่านั้นนะคะ ถ้าเป็นแบบไปรษณีย์ที่เป็นลงทะเบียนจะไม่มีเป็นปลายทางนะคะ ถ้าใครนะคะอยากส่งปลายทาง โดยเปิดระบบ COD หรือว่าปลายทางได้ให้เลือกเป็นแบบ EMS นะคะ ซึ่งในณปัจจุบัน อ่ะโอเค จะอยู่ในข้อที่ 5 ข้อถัดไป <laughs> นะคะอ่ะโอเคนะคะ ข้อที่ 5 นะคะ ปัจจุบันเลือกขนส่งได้แค่อย่างเดียวใช่ไหมคะ ปัจจุบัน เราจะสามารถเลือกขนส่งได้แค่อย่างเดียวเท่านั้นใน Shopee ถ้าเกิดใครนะคะเคยขายของมาก่อนก่อนหน้านี้นะคะ อย่างหมูนะ ก่อนหน้านี้เราจะสามารถเลือกขนส่งได้ 2 แบบในร้านเลยแบบแรกก็คือเป็นแบบไปรษณีย์ก็เลือกได้ทั้งจะเอา ว่าจะเอา EMS หรือว่าลงทะเบียน แล้วก็แบบ standard นะคะ สมัยก่อนก็จะเป็นเคอรี่นะคะ หมูก็จะได้ขนส่งของเคอรี่ ถ้าเป็นเมื่อก่อนนะก็จะมีให้ลูกค้าเลือกเลยนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดลูกค้าซื้อเยอะๆ ค่าส่งแบบ standard อาจจะแพง ลูกค้าก็จะไปเลือกแบบลงทะเบียนใช่ไหมคะ แต่ในณปัจจุบันนะคะ ในการอัปเดตของ Shopee นะคะ Shopee ให้ร้านค้านะคะ เลือกขนส่งได้แค่อย่างใดอย่างหนึ่งเท่านั้น ถ้าจะเลือก standard ก็จะเป็น standard อย่างเดียว ถ้าเกิดจะเลือกไปรษณีย์ไทยนะคะก็น่าจะได้ทั้ง EMS แล้วก็ลงทะเบียนอันนี้ไม่แน่ใจ แต่ถ้าเกิดใครจะเอาปลายทางก็ให้เลือกเป็น EMS นะคะ ประมาณนี้เพราะว่าตอนนี้ที่ร้านหมูลองไปเช็คอะจะเลือกได้แค่อย่างเดียวนะคะ ก็คือของร้านหมูจะเป็น standard นะคะ ได้ขนส่งของ Shopee Express ค่ะ ถ้าเกิดเราจะไปบวกตัว EMS หรือว่าไปรษณีย์เพิ่มนะคะ ก็จะต้อง มันเหมือนแบบพอเราไปกดเปิดแถบเขียวที่เป็นแบบไปรษณีย์ปุ๊บ มันก็จะไปปิดระบบ standard ทันทีโดยอัตโนมัตินะคะ ก็ส่วนใหญ่แล้วถ้าถามอันไหนดีกว่าก็แล้วแต่ความสะดวกเพื่อนๆเลยบางท่านนะคะ บ้านอยู่ใกล้ไปรษณีย์บ้านอยู่ใกล้ ขนส่งแบบ standard ตรงนี้ก็แล้วแต่เพื่อนๆด้วยนะคะ แต่ค่าส่งรู้สึกว่าแบบ standard จะถูกกว่า อยู่สตาร์ทประมาณอยู่ประมาณ 23 บาท ซึ่งก็ถูกนะคะ ถ้าเป็นลงทะเบียนน่าจะประมาณ 30 บาท นะคะ ก็ตรงนี้ก็แล้วแต่ร้านค้าความสะดวกของร้านค้าด้วยนะคะ แต่ถ้าเกิดอัปเดตข้อนี้ก็คือ ตอนนี้เลือกขนส่งได้แค่อย่างใดอย่างหนึ่งเท่านั้น ระหว่าง standard กับไปรษณีย์ไทยนะคะ ต่อมาข้อที่ 6 ค่ะ ไม่มีเบอร์โทรลูกค้าที่ใบปะหน้าถูกต้องแล้วใช่ไหมคะ ถูกต้องเลยนะคะ ตอนนี้ Shopee เขาก็เริ่มอัปเดตนะคะ ที่หมูเคยทำคลิปไปนะว่า Shopee เขาเริ่มมีการอัปเดตก็คือจะไม่โชว์เบอร์ของลูกค้าอยู่ที่ใบปะหน้านะคะ ตอนนี้ก็น่าจะเริ่มไม่โชว์เบอร์โทรศัพท์ของลูกค้าหลายขนส่งแล้ว แต่ว่าของเคอรี่หมูยังเห็นเบอร์ของลูกค้าอยู่ แต่ว่าถ้าเกิดใครได้ขนส่งของ Shopee Express นะคะ จะไม่โชว์ใบปะหน้าเขาจะไม่โชว์เบอร์ลูกค้าอยู่ที่ใบปะหน้าแล้วนะคะ เพื่อความปลอดภัยแล้วก็เป็นการเก็บข้อมูลของ ลูกค้าด้วยเพื่อไม่ให้ใครเห็นข้อมูลลูกค้า เพราะว่ามันจะมีทั้งชื่อแล้วก็ที่อยู่ แล้วถ้าเกิดมีเบอร์โทรอีกนะคะเขาก็เหมือนแบบ เพื่อความปลอดภัยของลูกค้านะ แต่ว่าทางด้านผู้ขายยังจะเห็นเบอร์โทรของลูกค้าอยู่นะคะ ก็สามารถไปตรวจสอบได้ตรงคำสั่งซื้อนะคะ โอเคค่ะ ต่อมาข้อสุดท้ายข้อที่ 7 เลย กรณีกดยกเลิกสินค้านะคะ โอเค สำหรับกรณีกดยกเลิกสินค้าจะมี 2 แบบ แบบแรกก็คือแบบที่เราพิมพ์ใบปะหน้าพัสดุไปแล้ว สมมุติว่ามีลูกค้าสั่งมาแล้วเราพิมพ์ใบปะหน้าพัสดุเตรียมส่งแล้ว แล้วลูกค้ากดขอยกเลิกสินค้า หากเราพิมพ์ใบปะหน้าแล้วลูกค้ากดยกเลิกมาปุ๊บ จะมีข้อความเด้งแจ้งเตือนมาที่ผู้ซื้อนะคะ ว่าผู้ซื้อจะยอมรับการกดยกเลิกนี้ หรือว่าจะปฏิเสธการกดยกเลิกของลูกค้า ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ พอเราได้รับการแจ้งเตือนแบบนี้ อย่าเพิ่งกดใดๆทั้งสิ้น ให้เราแชทไปถามลูกค้าเพื่อความแน่ใจก่อนว่า ที่ลูกค้ากดมาคือลูกค้า ตั้งใจยกเลิกใช่ไหมหรือว่าลูกค้ากดผิดเพราะว่าส่วนตัวนะคะ ส่วนตัวนะหมูเคยเจอเหมือนลูกค้ากดผิด กดปุ่มยกเลิกมาแต่จริง ๆ ลูกค้า ไม่แต่จริง ๆ ลูกค้า ไม่ได้ยกเลิกแต่กดผิด หมูก็เลยแชทไปถาม ทีนี้พอลูกค้าเขาไม่ได้ยกเลิกร้านค้าก็กดปฏิเสธได้เลยแล้วก็ไปส่งของได้ตามปกตินะคะ แต่ถ้าเกิดลูกค้าจะกดยกเลิกสินค้า สมมติว่าลูกค้ากดยกเลิก แล้วต้องการยกเลิกสินค้าจริง ๆ ตรงนี้นะคะ ก็แล้วแต่ร้านค้าพิจารณาเลยว่าจะยอมรับการยกเลิกของลูกค้าไหมนะคะ อันนี้ในกรณีที่เราพิมพ์ใบปะหน้าจะมีการแจ้งเตือนมาที่ผู้ขาย เพื่อให้ผู้ขายยอมรับหรือปฏิเสธนะคะ แต่ถ้าในกรณีที่ลูกค้ากดยกเลิกสินค้า แล้วร้านค้ายังไม่ได้พิมพ์ใบปะหน้า ตรงนี้จะเป็นการยกเลิกแบบอัตโนมัติเลย ในกรณีที่ลูกค้าในกรณีที่ร้านค้ายังไม่พิมพ์ใบปะหน้านะ สมมติว่ามีลูกค้าซื้อปุ๊บ เกิดเปลี่ยนใจหรือสมมติว่าลูกค้าจะซื้อแค่1หลอดสมมติลูกค้าจะซื้อโลชั่นของหมู1หลอด แล้วเปลี่ยนใจอยากซื้อ2หลอด เขาก็สามารถกดยกเลิกสินค้าได้ทันที แล้วก็ยกเลิกโดยอัตโนมัติ ลูกค้าก็สามารถกดสั่งใหม่ได้เลย หรือถ้าลูกค้าเปลี่ยนใจเขาก็กดยกเลิกได้นะคะ ก็ไม่ได้มีผลอะไร เพราะว่าเราก็ยังไม่ได้พิมพ์ใบปะหน้าใช่ไหมคะ ก็จะประมาณนี้เลยสำหรับการแตกต่างในกรณียกเลิกสินค้าในฝั่งของร้านค้าจะเป็นยังไง ก็จะประมาณนี้นะคะ ก็ครบแล้ว 7 ข้อ 7 คำถามหลักๆนะคะ ที่มี เพื่อนๆหลายๆท่านนะคะแชทมาถามทาง Line แอดหรือว่าแชทมาถามใต้เมนต์ในคลิป YouTube นี้นะคะ ก็จะประมาณนี้นะ ถ้าเกิดใครมีข้อมูลอย่างอื่นอยากสอบถามเพิ่มเติมก็สามารถเม้นถามเพิ่มเติมกันมาได้เลย แล้วก็อีกนิดนึงสำหรับการพิมพ์ใบปะหน้าวิธีการเลือกนะคะ ว่าจะไป drop off เองหรือว่าจะ ให้รถมานัดรับนะคะ เลือกยังไงนะคะ ก็ อันนี้ก็ถือเป็นข้อที่ 8 อ่ะหมูเพิ่มเป็นข้อที่ 8 ให้นะคะ ข้อที่ 8 นะคะก็จะเป็นการพิมพ์ใบปะหน้าในการเลือกว่าจะไปส่งแบบ drop off หรือว่าให้ pick up ก็คือให้รถมารับสินค้าทำยังไงนะคะ ก็สมมติว่ามีลูกค้าออเดอร์มาแล้ว เราก็กด ทีนี้พอเราจะพิมพ์ให้เรากดปุ่มจัดส่งสินค้า พอจัดส่งสินค้าเสร็จปุ๊บเขาก็จะขึ้นหน้ามาให้เราเลือกเลยว่าเราจะส่งแบบ drop off หรือว่านัดรับ ให้รถมารับที่บ้านนะคะ เราก็เลือกได้เลย เราก็คลิกไป เสร็จแล้วก็กดพิมพ์ใบปะหน้าพัสดุนะคะ ก็เท่านี้เลยนะคะ เขาก็จะขึ้นให้เราเลือก เสร็จแล้วก็อย่างที่หมูบอกตรงข้อแรกเลย พอพิมพ์ใบปะหน้ามาปุ๊บ ถ้าเลือกไป drop off เอง ก็คือไปส่งเองที่สาขา เขาก็จะขึ้น drop off แต่ถ้าให้รถมารับสินค้าที่บ้านก็จะเป็น pick up ตรงนี้นะคะอ่ะโอเค ก็ได้ 8 ข้อไปเลยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ โอเค ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะคะ ก็อย่าลืมนะ ใครมีอะไรสอบถามเพิ่มเติมก็สอบถามกันมาได้เลยนะคะ เดี๋ยวหมูไปแล้วนะคะ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย